กลับมาอีกครั้งนะครับกับ challenge เปิดการ์ดนะครับ แต่ว่าวันนี้ Life of หน่วงนะฮะ Battle of ตลิ่งชันนะครับ การ์ดเกมคนไทย ดูจาก packaging ภายนอกแล้วคือทำดีมาก ๆ เลยนะครับเนี่ย เอาจริงถ้าไม่บอกนี่ไม่รู้ว่าเป็นการ์ดคนไทยนะฮะแบบทั้งการทำกล่องการสกรีนซองอ่ะ ผมว่าแข่งกับพี่โปเกมอนเราได้อยู่เลยนะเนี่ย ไหนมาลองดูซิ ก็คือ 1 กล่องเนี่ย มันมีประมาณ 20 ซอง ซองหนึ่งมี 5 ใบ ก็คล้ายๆการ์ดเกมประเทศไทยทั่วไปนะครับ ไหนดูด้านหลัง ด้านหลังก็จะมีแบบก็ตลกดีนะ เป็นแบบแนว artwork ของพาสุโลนะฮะ อ่ะ มาดูใบแรกกัน ราชินีแห่งนาค สัตว์ทดลองโนหนึ่ง คือผมก็เล่นการ์ดนี้ไม่เป็นเหมือนกันนะ ผมก็ไม่รู้ว่าแต่ละใบมันทำอะไรได้ขายได้หรือเปล่า แต่เคยเห็นในแอปส้ม การ์ดพี่หน่วงเซตนี้แบบใบหายากอะ่ะ ก็เป็นแบงค์เทาอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีการ์ดบางใบถ้ามันใช้แข่งจริงก็แบบ100 200 300อะไรอย่างนี้ก็มีอยู่เหมือนกัน แต่จากที่ดูเบื้องต้นแล้ว เราน่าจะไม่ได้อะไรนะครับ น่าจะเกลือนะฮะ เกลือคนไทยเลยวันนี้ ไปต่อนะครับ ซองที่2นะครับ เสาธง การ์ดจะมีหลายสีด้วยเนาะ ผมว่าสีแดงคือ monster ใช่ไหม ไม่นะมอนโท ทำอะไรได้วะ แมรี่พนักงานต้อนรับ สถานีตำรวจ อันนี้น่าจะเป็นการ์ด field แน่เลย แล้วก็การ์ดซองสุดท้ายนะครับ มาเลย ไม่นะพี่หนวง ผีเสื้อของเดซี่ ข้ารับใช้มนุษย์ต่างดาว R18 เจ้าของร้านปลาทูน่า และใบสุดท้ายของเรา
ทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
บัลลังก์ตั๊กแตนสวรรค์ ไม่นะพี่หน่วง
อุ้ย